ค่ะจีนะคะ พื้นฐานสำคัญในงานด้านบริการก็ ไม่ใช่เพียงแค่กระชับฉับไวรวดเร็วและถูกต้อง ยังรวมไปถึงข้อสำคัญคือมารยาทในการบริการ ตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการในร้าน การต้อนรับลูกค้า <coughs> การทักทายลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่ง ให้สำรวมให้มีมารยาทรวมถึงการใช้คำพูดจาที่สุภาพ เพื่อแสดงออกถึงให้ลูกค้ารู้สึกถึงความตั้งใจในการ ให้บริการของเราค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อฟ้าค่ะพนักงานเสิร์ฟดีลัก567ค่ะ งานบริการนะคะ นอกจากจะบริการอย่างรวดเร็วกระชับฉับไวถูกต้อง ก็ต้องมีมารยาทในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การยืน การนั่ง รวมถึงคำพูดคำจาที่เราใช้บริการกับลูกค้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าเก่า ไม่ว่าจะเป็นบริการเจอหน้าปะหน้ากับลูกค้า หรือว่าคุยผ่านโซเชียลคุยผ่านไลน์หนึ่งเลยก็ต้องมีมารยาทในคำพูดค่ะ การมีมารยาทก็จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านเรา และก็ยังสามารถพูดคุยปากต่อปาก ให้ลูกค้ารู้สึกดีที่อยากจะกลับมาใช้บริการที่ร้านเราซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งหรือว่าตลอดไปค่ะ